สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ gstarcad Tip Trick นะครับ วันนี้ยังอยู่กับคำสั่ง Multifunctional Grip นะครับ ใช้สำหรับการแก้ไขวัตถุบางประเภทนะครับ ที่เขาจะมี grip ในรูปแบบใหม่ออกมานะครับ อันนี้เป็น part ที่ สอง แล้วนะครับ วันนี้ก็จะแนะนำคำสั่งนะครับ การให้ค่า Dimension ปกติแล้วถ้าเราให้ค่า Dimension แบบปกตินะครับ ตัวอย่างเช่นให้เป็นแบบ Linear ไว้ที่วัตถุนะครับ ก็จะได้ในส่วนของตัว Dimension ออกมาเป็นรูปแบบนี้ ตัว Multifunctional Grip นี้ก็ยังสามารถใช้งานได้บน Dimension ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นเราเอาเมาส์ไปชี้ไว้ตรงลูกศรนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวคำสั่งเพิ่มเติมออกมา ตัวอย่างเช่นคำสั่ง Stretch นะครับใช้สำหรับการยืดนะครับ หรือว่ามีการขยับยืดหดของตัว Dimension คำสั่ง Continue นะครับ ก็จะใช้การให้ Dimension แบบต่อเนื่องออกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะกดยกเลิกคำสั่ง แล้วก็ในส่วนของอีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของตัว baseline นะครับ ก็ใช้สำหรับการให้ค่า Dimension เหมือนกันนะครับ โดยการอ้างอิงตัว baseline ตัวเดียวกับ Dimension ก่อนหน้านี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆเช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Multifunctional Grip นะครับ ที่อยู่บน Dimension นะครับ รวมถึงการ Flip Arrow นะครับ สามารถ Flip กลับด้านนะครับ ในส่วนของตัว Dimension นะครับ ตัวอย่างเช่นผมกดคลิก จะทำการเปลี่ยนนะครับ กลับด้าน Dimension จากข้างในออกมาอยู่ข้างนอกครับ อันนี้สามารถใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลย เพียงแค่นี้การทำงานการเซตค่าต่างๆของ Dimension ก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับ สัปดาห์หน้ายังอยู่กันกับ Multifunctional Grip อยู่นะครับ อย่าลืมติดตามให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ